สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube หลังบ้านทนายลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ สำหรับสำนักงาน ทางเข้าสำนักงานจะมองเห็นป้ายธรรมรังสีอยู่ถนนสุเหร่าคลองหนึ่ง ทั่วไปจะเรียกว่าถนนกีบหมู เพราะว่าในย่านนี้มีแรงงานที่เขามาจาก อีกฝั่งหนึ่ง เป็นแรงงานที่เข้ามาทำงาน อยู่ในแถวนี้ ในกรุงเทพก็จะเยอะ สำหรับวันนี้ ก็จะมีการประชุมรวบรวมข้อมูลที่เราได้ลงพื้นที่เมื่อวาน ท่านทนายและก็ทีมงานทนายของเราจะประชุมกันในช่วงบ่าย เพราะว่าช่วงเช้า บางท่านนั้นพักผ่อนจากเมื่อคืนเสร็จแล้ว ตอนเช้าต้องไปทำงานต่อก่อน แล้วเวลาเราก็ได้นัดหมายกันไว้ในช่วงบ่าย เพื่อที่จะมาประชุมนำข้อมูลที่เราได้ลงพื้นที่ กันเมื่อวานนี้มารวบรวมมาเก็บข้อมูลกันในช่วงบ่าย แล้วก็จะมีการต่อด้วยการรับประทานอาหารมื้อเย็นร่วมกัน ได้พูดคุยกันไปด้วย เห็น เอฟ ซี ของเราต้อนรับเราก็ดีใจ แต่ ในตัวของหลังบ้านเองก็ดีใจ ยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ของเราทุกคน เป็นกันเองให้ความสำคัญกับเรา เรากลับมากรุงเทพก็คิดถึงนะคะ คิดถึงเหมือนเราเจอกันในเวลาที่แป๊บๆ คือยังไม่มีเวลาที่ได้พูดคุยกัน ไม่มีเวลาที่แบบว่านั่งคุยกัน แต่มีความรู้สึกว่าทุกท่านที่อยู่ที่นั่นเป็นกันเองมากๆ เรากลับมาก็คิดถึงเหมือนกัน เหมือนอยู่บ้านตัวเอง เหมือนยังไงอะ ฟ้าส่งให้เรามาเป็นพี่น้องกัน ยังไงอย่างนั้น มีความรู้สึกว่าเรากลับมาแล้วเราคิดถึงทุกท่าน ที่อยู่ที่บ้านกกอก ทุกคนก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่เห็นการต้อนรับ ทางหลังบ้านทนายลุงพลขอเป็นตัวแทนของท่านทนาย และก็ทีมทนาย ขอขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณยูทูบเบอร์และก็ผู้ติดตามทุกคนที่เป็นห่วง ทั้งขาไปและก็ขากลับ ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อย แต่ทุกคนก็สู้ อยากจะฝากขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาตลอดที่เราได้รู้จักกัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องคดีน้องผลไม้ ปมยอมรับว่ามาขอไถนา แล้วยายอุ่นยังเดินไปดูคุณอีกนะเนี่ย แต่หลังแปดโมงครึ่งไม่มีใครเห็นคุณเลย คุณจะอ้างใครอีก แต่หลังแปดโมงครึ่ง มีปัญหาหน่อย คุณมาประสบ พบรักกับพี่ดอน กลางถนน แปดโมงครึ่ง มันก็เพียงพอครับ แปดโมงครึ่ง คุณเข้าบ้าน จากนั้นประมาณเก้าโมงนิดๆ คุณก็ออกจากบ้าน เวลาไม่นานหรอกครับ รถไถวิ่ง สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็พอดีกับที่พี่ดอน พบรักกลางถนน สบตาปิ๊งปิ๊ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที คุณยังไม่พูดเลยว่า เข้าบ้านไปทำอะไร คุณปฏิเสธว่าคุณไปไถนา ตลอด จนถึง สิบโมงยี่สิบสอง แต่พอพี่ดอนเห็นคุณ คุณก็เปลี่ยนอีก คุณ ยังไม่บอกเลยว่าคุณเข้ามาทำอะไร คุณเข้ามาแล้ว ทำไมถึงออกไปจากหมู่บ้านอย่างไว คุณออกจากหมู่บ้าน ทั้งทั้งที่เขาประกาศกันอยู่ว่าเด็กหายเด็กหาย คุณเข้ามาแล้ว แล้วคุณก็ต้องรีบไปไถนาอีก ตอบได้ไหม ทำไมรีบไปไถนา ต่อน่ะ ทำไมคุณโกหกว่าไถนายายอุ่นจนถึง สิบโมง แต่คุณไถนายายอุ่น เจ็ดนาฬิกาสามสิบถึง แปดนาฬิกาสามสิบ ไม่ใช่เหรอ แล้วที่เหลือน่ะ คุณไปอยู่นาใคร แต่คุณแวะเข้ามาบ้านแน่นอน คำนวณเวลาคุณนั่งรถ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีช่างเขาเห็นเลย ก่อนนี้ไม่เห็นรถ พอประมาณ เก้าโมงเห็นรถคุณ จากนั้นคุณก็ออกไปไถนาต่อ เขาหากันผู้ใหญ่ประกาศหา หรือคุณเข้ามาปุ๊บไฟดับหรือยังไง แต่ผู้ใหญ่ประกาศ เก้านาฬิกาห้านาที แต่คุณน่ะกลับออกจากบ้านเพราะว่าการขับมา ห้า กิโลเมตรจากบ้านมันก็พอๆกับเวลา ไม่มากไม่น้อย มันมาสวนทางกับพี่ดอนที่กิโลเมตรที่ห้า ขับรถไม่นานก็ สิบ นาทีแล้ว มันก็พอประมาณสัก ยี่สิบ นาที ที่คุณมาตรงนี้เจอกัน ผมถามแค่ว่า แล้วคุณ นกแสกบอกว่าเห็นคุณไปถามหาเด็ก เก้านาฬิกาสี่สิบ แต่คุณมาสวนทางกับพี่ดอน เก้านาฬิกายี่สิบนาที อีก ยี่สิบ นาที คุณไปเจอนกแสกได้ยังไง เก้านาฬิกายี่สิบนาที เจอพี่ดอนอีก ยี่สิบ คุณไปเจอนกแสก คุณ คือคุณอะ มีหลายคนมากใช่ไหม คุณอะป้วนเปี้ยน ทั่วไปหมด แค่นี้พอแล้วครับ ใครจะเล่นเรื่องของลุงพลไปรับพระ แล้วไปอุ้มเด็กคุณก็เล่นไป เพราะว่าท่านทนายเขาจะเอาข้อมูลที่ผมพูดนี่แหละ ไปเข้าสำนวนให้มากที่สุด ให้ครบทุกมุมทุกประเด็นแสดงว่าพวกคุณถูกซักแน่ๆ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้อยู่กับทีมงานทนายเดินทางขึ้นภูเหล็กไฟ ทนายกล่าวว่าวันนี้กำหนดการ แปดนาฬิกา ถึง เก้านาฬิกา จะขึ้นตรวจสถานที่เกิดเหตุที่เกี่ยวข้อง กับคดีน้องชมพู่ที่บ้านกกอกรวมถึงขึ้นภูเหล็กไฟด้วย เพื่อรวบรวมข้อมูล ไปดูที่เกิดเหตุเพราะคดีอาญานี้สำคัญ การไปดูที่เกิดเหตุนั้นสำคัญ ทีมทนายก็จะไปทั้งหมดทุกคน ส่วน เอฟ ซี หรือยูทูบเบอร์ที่ประสงค์จะเดินทางร่วมไปด้วย ก็ยินดีครับ อันนี้เต็มที่ยินดีขึ้นไป นอกจากนี้นะครับ ท่านทนายก็ได้พูดอีกว่าไม่สงวนในส่วนนี้ขึ้นไปด้วยกันก็ได้ เราก็จะได้ไปร่วมดูด้วยว่าที่ต่างๆที่เขากล่าวถึงนั้นมีอะไรบ้าง แต่ในจุดของประเด็นของในคดีมีจุดไหนยังไงบ้าง อันนี้น่ะยังไม่ให้ข้อมูล ยังให้ข้อมูลไม่ได้ เพราะว่าคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล แต่มันมีหลายจุดที่เราสงสัยและต้องไปดูรายละเอียด รวมถึงรวบรวมพยานหลักฐานที่เป็นภาพถ่าย รวมถึงสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องที่เราตั้งประเด็นไว้ มีหลายคนที่ต้องสอบถาม ก็จะรวมข้อมูลเพื่อประโยชน์ในคดี แต่ว่าในชั้นนี้เปิดเผยไม่ได้ จะก้าวล่วงอำนาจศาล เพราะคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล แต่ถามว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดที่เกิดเหตุ เรามีไหม เรามีหมดครับ ทางทีมงานรวบรวมข้อมูลทั้งหมดจากข่าวจากพยานบุคคลต่างๆ ที่ให้ข้อมูลไว้ในเบื้องต้นตลอดระยะเวลาตั้งแต่เกิดเหตุ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงวันนี้ ข้อมูลทนายรวบรวมไว้หมด มาดูว่าส่วนไหนเป็นประโยชน์ในคดี ก็จะมาประชุมพิจารณานำส่งศาลเพื่อประโยชน์ของในการต่อสู้คดีต่อไป แต่ในการดำเนินคดีเราคำนึงว่า ผู้ต้องหาหรือจำเลยได้รับความเป็นธรรมมากน้อยแค่ไหน แต่หน้าที่ของเราคือว่าต้องรวบรวมหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดมาวิเคราะห์ ว่า พยานหลักฐานอันไหนเป็นประโยชน์สำหรับจำเลยในการต่อสู้คดี เพราะในส่วนของการดำเนินคดีมันมีทั้ง ข้อเท็จจริงและ ข้อจริง บางส่วนก็จริง บางส่วนก็เท็จ บางส่วนนั้นก็อำพราง ต้องวิเคราะห์ให้ดีในส่วนนี้ต้องสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องหลายๆฝ่าย แต่ยังไงก็ตามในส่วนของหน้าที่ทนายที่รับดำเนินคดีให้ลุงพลและป้าแตน เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดในคดีนี้